ปิ้งปลากินข้าวเที่ยงครับพี่น้อง มา ถุมมองมือนี่ครับ มานำกันสามลำ ครับมีปิ้งปลาอยู่สามปิ้งเนี่ยครับแต่ว่ามีแต่ปิ้งมีแต่โตใหญ่ครับมือนี่ ครับ ปิ้งปลาดูตัวนี้ครับ ปิ้งปลาดู ปิ้งนี้ปลาดูกับปลาบูครับพี่น้อง ปิ้งนี้ อุ้ยปิ้งนี้ใหญ่กว่าหมูครับ
เชฟต่อยคนเลาะหิมได้
ปลาคอ
ปลาข้อใหญ่เด้อพี่น้องปลาข้อใหญ่เด้
ใหญ่ครับตัวนี้ ประมาณครับเกือบกิโลพุ่นนะครับพี่น้องปิ้งกินสามคน
เชฟเพิ่นได้ เชฟประจำทีมงานได้ปลาข้อใหญ่ปิ้งเป็น
สมบัติเพียงของบุญคักเท่าไหร่เนาะ
ไม่ใช่แท้
ลวกน้ำฮ้อนบ่เหรอ ตาธรรมดาสีมันก็เป็นนะรุ่นนี้ บัดอันนั้นมันก็กินบ่ได้ ไอ้มึง
พิษ
เฮ้
พิษ กินแล้วไข่แตก
สุกแล้วครับพี่น้องครับ
เอาไม่แต่ว่าไปเอามือลงไป
มาครับพี่น้องมากินน้ำกันครับปิ้งปลาข้อใหญ่ปลาดูปลาบูครับ มาน้ำกันสามคนแต่ว่าก่อนสิกินก่อนเฮาสิกินก็ต้องให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก่อนครับ
โทษกับข้าวสา
เอาไป
เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก่อนให้โชคให้หมานให้อยู่ดีมีแฮงมา
อ๋อทุลวกผักเบิดเลยเนาะ
หาอยากหากินน้ำ
มา
เพิ่นเนาะเพิ่น
เว้ยเอากินยาน้ำกันเด้อกินแล้วก็ให้มันสุกให้มันหมานได้บ่นี่ปูปลาใส่กระป๋องใส่ พี่น้องเฮา
มาครับพี่น้องครับ
มื้อนั้นว่าสิก้อยปลาในอายุก็เอาไปขายซ้ำโอ้ย
กินข้าวเที่ยงในกันครับพี่น้องแซ่บๆครับ
แย่ขนาดว่าเจ้าอายุฮะ
แย่จังได๋
เอ้ยครับพี่น้อง
แย่ ค่อย
ปิดตาแซ่บขนาดแจ่วครับแจ่วก็ตำมาแต่เฮือนครับพี่น้อง
ได้ตัวใหญ่ไปน้ำกันค่อยปั่นกินเบิด
แจ่ว
เห็นบอกปลาขาวใหญ่ค่อยได้8 กิโล
ผลงานครับพี่น้อง ผลงานมือนี้ครับ ปลากดครับพี่น้องส่วนมากสิเป็นปลากดเด้ มาถุมเอาปลากดมือนี้ครับ คลิปก่อนหันมาใส่เบ็ด เอาปลากด เหยื่อปลาเขี้ยวไก่ครับได้อยู่ 6-7 โตครับพี่น้อง ก็เลยมือนี้เอามองมาถุมครับมือนี้ ผลงานอย่างที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับ ส่วนปลาขาวก็ได้อยู่ครับพี่น้อง ปลาขาวก็ได้อยู่ในถังนี่นะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง ปลาขาวก็ได้ อันนี้เป็นปลากดปลาเสื่อมครับ ปลาเสื่อม มันจะมีจุดข้างๆลำตัวครับปลาเสื่อม ประมาณนี้ครับ ปากกาครับพี่น้อง หรือหมอตะกับครับภาษากลางเพื่อนอื่นหมอตะกับ แต่บ้านคนละหิมเอิ้นปากกาครับปากกาใหญ่ตัวนี้